สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มีเรื่องราวมากมายนะครับของ คนสาธารณชน ที่หลายคนเนี่ยก็อาจจะมีไม่ชอบบ้างแล้วก็ชอบ คือสเปคใครสเปคมันนะครับหน้าตาเนี่ยเนาะแล้วก็เรื่องของความชอบไม่ชอบเนี่ยเราห้ามความคิดใครไม่ได้ก็ต้องปล่อย ให้เขาคิดในแบบที่เขาชอบละกันนะครับ ประเด็นนะก็มีอะไรไม่มากเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาเนี่ยแหละนะครับ แพรวพราวแสงทองนะฮะมีหลายคนบอกว่าเหมือนลูกนกสุภาพร เหมือนเหรออ่ะมองดีๆครับเหมือนหรือเปล่า คือมีความสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เอาจริงๆเลยนะคือสองคนเนี่ยมีความสวย กันคนละแบบ และมีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่เหมือนกัน แพรวพราวแสงทองเนี่ยมีใบหน้าที่หวานละมุนดวงตาโตกลมโตนะฮะและดูอ่อนหวาน ก็คือหน้าเกาหลีแล้วก็อ่อนหวานนะครับลูกนกสุภาพรเนี่ยจะมีโครงหน้าคมชัดกว่ามีสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองและดูโดดเด่นสะดุดตาทั้งสองคนต่างก็มีความสวยในแบบของตัวเองและเป็นนักร้องที่มากความสามารถทั้งคู่นะครับเรียกง่ายๆว่าเพลงของลูกนกเนี่ยในช่วงพศนะอดีตก็จำไม่ได้แล้วคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบดังมากๆเลยเพลงลำไยใช่ไหมคุณลำไยใช่ไหมครับ อ่าก็ดังมากๆทีนี้การทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะมีช่วงที่ว่าจิ้มหรือเสริมเติมแต่งอะไรเงี้ยอดิวก็ไม่สันทัดนะครับแต่เข้าใจว่าแรกๆเนี่ยมันก็จะออกมาบวมๆหน่อยเหมือนบวมน้ำอ่ะ แต่พอมันเข้าที่เข้าทางทุกอย่างมันจะมีกำหนดระยะเวลาของมันนะ เราก็ไม่ได้อยู่กับหมอใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเออกี่วันมันถึงจะลดบวมได้แต่ เท่าที่เห็นอย่างอย่างศิลปินคนอื่นที่เขาทำกันมาเนาะก็ประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจะเข้าที่เข้าทางอาจจะทานยาลดบวมบ้างอันนี้ก็แล้วแต่สถานที่ที่จะไปแล้วแต่เทคนิคของหมอว่าหมอเขาจะให้ทำอะไรนะครับอ่าโอเคไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องหน้าใหม่แล้วก็เรื่องของการหน้าเหมือนกันที่หลายคนบอกมีท่านหนึ่งนะครับกล่าวว่าหน้ายุบบวมแล้วตาหอยแครงสวยมากแพรวพราวสวยมากหน้าเหมือนลูกนกสุภาพร กับเมียหมอปลาเลย จ๋วยจ๋วยจ๋วยไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่านะเมียหมอปลาเนี่ยเขาก็ทำศัลยกรรมนะครับเขาก็สวยในแบบของเขาเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่านะเพราะว่าเห็นมีหลายกระทู้ละประมาณว่าสวยที่สุดสวย ในสามโลกแล้วก็มีบางคนบอกว่าสวย และมั่นใจมากๆเป็นตัวของตัวเองมากๆบางคนก็กัดเก่งนะครับก็บอกว่าหน้าเหมือนเมียหมอปลาเหมือนสุภาพร featuring กันเอามาผสมกันให้เป็นแพรวๆเวอร์ชั่นล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มีข่าวว่าสวย เอ๊ะมีด้วยเหรออย่างเงี้ย คอมเมนต์กันมาแบบอะไรอะ ทำจนหน้าไม่เป็นหน้า คุณลูกนกเขาสวยแบบธรรมชาติอย่าเอาไปเปรียบเลยค่ะ อ่าแต่ระดับอ้ำก็ยังสู้ไม่ได้โอ้โหนะฮะปั่นกันสุดยอดเลยนะครับอะไรก็ไม่ถูกใจหรอกของปลอมธรรมชาติดีที่สุดก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบของปลอม ใช่ไหมครับเขาชอบของจริง จะบอกให้ก็ได้ว่าเสียงร้องอะเสียงร้องจริงนะจิตใจก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแค่หน้าตาแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแค่เออหน้ามันอาจจะละมุนขึ้นดีขึ้นก็เท่านั้นแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำบางทีศิลปินเนี่ยเมื่อเขาเริ่มสวยแล้วเขาก็เริ่มมีความมั่นใจในการที่จะออกไปแสดงโชว์เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยเรามีหน้าตาที่ดูดีจากคนที่มีสิวกลายเป็นตื่นขึ้นมาอ้าวทำไมสิวฉันหายไปไหนหมดหน้าฉันใสขนาดนี้เราก็มีความมั่นใจในการที่พร้อมที่จะเจอผู้คนนะครับอันนี้ขนาดบางคนยังไม่ทำอาชีพสายบันเทิงนะยังมีความคิดในขนาดนี้นะครับยังมีความคิดแบบประมาณว่า ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีไม่อยากให้คนอื่นแบบสวยไม่อยากให้คนอื่นประสบความสำเร็จโลกแบบนี้มันมีจริงนะครับคือเราต้องรักษาเนาะโลกแบบนี้เนาะเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นแต่ตัวเราบางครั้งน่ะเราก็ลืมดูว่าเออเราทำอะไรลงไปเราเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงนะฮะต้องอยู่ที่คนอื่นมองด้วยว่าคนอื่นเขามองยังไงนะครับเราก็ต้องยอมรับกันไปเพราะว่า คนที่หลงตัวเองกับคนที่โดน คนอื่นชื่นชมเนี่ยมันไม่เหมือนกันหลงตัวเองคือคุณไปตัดสินเขาว่าเขาหลงตัวเองทั้งที่เขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจในสิ่งที่ ให้ทุกคนมาว่าเขา เขากลับคิดเสมอนะครับว่าถ้าเกิดฉันทำหน้ามาดีๆแบบนี้ฉันทำให้คนอื่นมองว่าฉันสวยขึ้น มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใช่ไหมครับอ่าเขาก็กะว่าโอเค มันก็ต้องมีบ้างแหละความหวังทำหน้ามาแล้วความสามารถฉันก็ยังมีอยู่ แต่ทุกคนอาจจะผิดหวังตรงที่ว่าเออแรกๆอาจจะหน้าบวมต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจ เพราะไม่เคยทำหน้าหรือไม่มีเงินหรือเปล่านะถึงไปแฝงเขาถึงไปว่าเขานะครับอ่าก็คือมันก็เป็นไปตามธรรมชาติแหละเนาะถ้าเกิดหน้ายุบแล้วหน้าโอเคแล้วเขาก็มีความมั่นใจในการแสดงเหมือนเดิมนะครับ บางคนก็บอกไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอ่าลูกนกสวยเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับลูกนกก็อายุเยอะขึ้นแล้วนะตอนนี้เนาะก็พักนะครับเหมือนปลดเกษียณน่ะเกษียณช่วงอ่าช่วงวัยแล้วก็ถามว่าเพลงของเขาเนี่ยไม่ต้องไปร้องหลายเพลงหรอกดังแค่เพลงเดียว อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพลงของลูกนกเนี่ยดังเพลงเดียวแต่ว่าโคตรรวยเลยบอกเลย <laughs> นะครับโคตรรวยเลยนะเพราะว่าเพลงเดียวเนี่ยหากินทั้งชาติเลยนะเออแล้วก็หมอเกาหลีเนี่ยบางคนบอกว่าเก่งมากๆทำให้หน้าแก่กลายเป็นหน้าเด็กอันนี้ก็ปั่น คือขายน้ำปั่นกันเยอะมากห้องนี้นะฮะห้องนี้ขายน้ำปั่นกันเยอะมากๆเลยอ่ะแล้วเอาคนอื่นมาแซะทำไมบูลลี่ก็ทำไมก็คือประมาณว่าหน้าเหมือนหมอปลาบ้างอ่ะไม่ใช่ประโทษครับหน้าเหมือนเมียหมอปลาบ้างนะครับแล้วก็หน้าเหมือนลูกนกบ้างเออจะไปจบที่ใครอีกนะ บางคนก็กล่าวว่าถ้าฉันรวยฉันจะสวยให้ดูลูกทุ่งมากๆทุกๆคนก็สวยดีแต่สำหรับคนนี้ดูยังไงก็ไม่สวยทำ ทำอะไรแล้วมีข่าวแสดงว่าเขาสนใจ อ่ะก็จะพูดเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ คือประเด็นที่เป็นกระแส กระแสแพรวพราวตอนนี้ก็จะมีเรื่องของลูกแล้วก็หน้าตาของแพรวพราวที่เปลี่ยนไปนะครับ มีคนเอาไปโยงนะ มีคนเอาไปพูดในทางที่ไม่ดี แล้วก็ หาจุดด้อยของเขาเนี่ยมาทำลายความรู้สึกของศิลปินนะครับ ซึ่งมัน ไม่ได้ผลไง มันใช้ไม่ได้กับเธอไง อย่างที่แอดบอกว่าแพรวพราวเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมาก เธอผ่านประสบการณ์มาแล้วเธอก็รู้ว่าต้องจัดการกับคนพวกนี้ยังไงนะ อย่างที่บอกไป อี พี ก่อนนั้นเนี่ยนะครับ เราก็รู้กันแล้วนี่ใช่ไหม ฉะนั้น อย่าไปด่าเขานะ ปล่อยเขาไปเถอะ หน้าเขาจะเข้าที่ แล้วจะเป็นใครหน้าเหมือนใครจะสวยขนาดไหน ก็เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าไม่มีศัลยกรรมที่ไหนหรอก เอาบอกเลยว่าน้อยมาก ที่จะทำให้คนที่มารักษาหรือคนที่มา ไว้ใจในความที่จะให้หมอฉีดเสริมเติมแต่งเนี่ยให้ดีขึ้นเนี่ย ทำออกมาไม่สมบูรณ์หรอก เพราะทุกคนตั้งใจให้ทุกอย่างสมบูรณ์จริงไหมครับ ตาม step next step by step ต่อไป มันจะมีอะไรอีกมากมายในเส้นทางข้างหน้าเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะนอกจากเรื่องหน้าตาแล้วเรื่องของลูกอ่ะก็ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนนะครับ เรื่องของอ่าธุรกิจต่างๆ ก็ลงตัวได้ดีนะมี การทาครีม การขายของเข้ามาด้วยนะครับ ล่าสุดก็ทาครีมให้น้องซันนะฮะก่อนลงไป เล่นฟุตบอลนะครับแต่เราก็ มีเทคนิคของเขามีการตลาดของเขานะซึ่งเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับหมอลำยุคใหม่ที่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ขายของได้แล้วก็ดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ยุ่งกับใครนั่นก็คือเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับแต่คนอื่นก็นะเบาๆลงนิดนึงก็ได้นะอย่าไปทัวร์ลงเยอะอย่าไปว่าเขาเยอะเลยสงสารเขาเพราะว่าเขากว่าจะสวยขนาดนี้นะครับเขาต้องผ่านอะไรมาตั้งหลายอย่างนะไม่ทำก็โดนทำก็โดนสุดท้ายแล้วก็โดนจนได้แต่โดนแล้วนาจะไปโต้ตอบมันคงไม่ใช่เพราะมันเสียเวลาทำมาหากินทุกแพลตฟอร์มของชีวิตของนางนะครับมีแต่รายได้แล้วก็มีแต่เงินเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยคืออย่าไปปล่อยผ่านก็คือเราเดินหน้าแล้วก็สู้กับความจริงนะครับซึ่งแพรวพราวเขาก็เผชิญตรงนี้อยู่เนาะเขาก็สู้กับความจริงเราก็ยอมรับความเป็นจริงนะยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวอขอขออนุญาตขออนุญาตนะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ